โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ 3007x นั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปรวมทริคเช่นเคยนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่ทักมาทางแฟนเพจผมนะผมขอตอบแค่คนที่แบบมีปัญหาทางด้านของแบบเติมเครดิตไม่เข้าหรือว่าสอบถามนั่นนี่นู่นต่างๆนะครับแต่ว่าถ้าใครจะมาขอเล่นด้วยเนี่ยผมก็อาจจะไม่ว่างตอบนะครับผมประมาณนั้นเลยนะส่วนถ้าใครอยากเล่นกับผมเนี่ยก็ไปติดตามแฟนเพจไว้นะครับผมก็มีแฟนเพจไว้ใต้คลิปนะครับคือถ้าผมมา stream ตอนไหนเนี่ยท่านผู้ชมก็จะได้รับการแจ้งเตือนทางเพจ stream ของผมนั่นเองนะครับผมก็ไปกดติดตามกันเยอะๆนะเผื่อผมได้ stream วันไหนเนี่ยทุกคนจะได้มาเล่นกับผมนั่นเองนะครับผมส่วนทางด้านของ LINE เนี่ยนะครับอันนี้ผมขอร้องแล้วกันนะครับอย่าทัก LINE ผมมามั่วนะเพราะว่า LINE เนี่ยเอาไว้ติดต่องานนั่นเองนะครับมีบางคนที่ทักมาว่าพี่ใช่ 307x ตัวจริงไหมอะไรอย่างงี้นะครับผมขอไม่ตอบแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเป็น LINE เอาไว้ติดต่องานนั่นเองนะครับผมก็จะทักมาพูดคุยหรือว่ามีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยสามารถติดต่อแฟนเพจผมได้เลยนะเดี๋ยวผมจะให้คำแนะนำนั่นนี่นู่นนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้จะมีทริคไหนที่น่าสนใจบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมในคลิปกันเลยดีกว่าครับทุกคนไปโอเคครับผมท่านผู้ชมวันนี้ผมก็มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire ดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมนั่นเองนะครับก็คือเว็บ 99 Shop นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเว็บนี้เนี่ยก็ไม่มีเกลือนะครับผมท่านผู้ชมก็คือฉลองเปิดเว็บใหม่นะครับเติมเงินครบ100 บาทเนี่ยเพิ่มโอกาสได้ของ rare ถึง 16% เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเขาก็จะมีระบบสุ่มเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็ได้ลองไปสุ่มมาแล้วนะครับตอนนี้ผมก็เหลือแค่45คูปองนะครับซึ่งคูปองของเราเนี่ยก็จะสามารถแลกเป็นเพชรได้นั่นเองนะครับ1,000 ก็ได้ 1,000 เพชรนะครับ2,500 ก็ได้ 6,000 เพชร3,500 คูปองก็จะได้ ID Free Fire 1 ID เลยนะส่วน 20,000 คูปองนะครับก็จะแลกได้ถึง 100,000 เพชรเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็วันนี้นะครับผมจะมาสุ่ม skin ปืนแล้วก็คาตานะนะครับก็จะเป็นระบบสุ่ม skin ปืน rare แล้วก็คาตานะนั่นเองนะครับท่านผู้ชมกดไปเลยนี่นะครับมันก็จะเด้งมาที่หน้านี้นั่นเองนะครับก็จะมีสกาเมกาโลดอนแล้วก็โอ้โหคาตานะเอสด้วยนะครับแล้วก็ MP40 คอบบ้าแล้วก็จะเป็นทางด้านของซองยาว EVO นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะส่วนที่ทุกคนเห็นเป็นโลโก้เว็บนะครับอันนี้คือคูปองนะครับคือไม่มีเกลือแน่นอนนะครับท่านผู้ชมสามารถเอาคูปองเนี่ยไปแลก 100,000 เพชรได้นั่นเองนะครับผมสุ่มแค่ไหนก็ไม่มีเกลือนะครับสำหรับเว็บนี้นะผมก็ได้เติมมา260เครดิตนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยลุยครั้งแรกไป ดวงมันต้องมาดิวะดวงมันต้องมาดิวะผมได้5คูปองนะครับเดี๋ยวเราต่อกันเลยดีกว่าไปครั้งที่2ครับมาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะครับสำหรับครั้งที่2นะ เฮ้ยผมได้ซองควงไซตามะท่านผู้ชมนี่นะครับเขาก็จะบอกว่าสามารถติดต่อรับได้ที่เพจเลยนั่นเองนะครับก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับซองควงไซตามะนะครับผมเป็นไงประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนั่นเองนะครับผมย้ำว่าใต้คลิปนะสามารถกดเข้าไปเล่นกันได้นะครับโอเคครับผมผู้ชมก็สำหรับทริคแรกของเรานั่นเองเฮ้ยเจอคน ก็สำหรับทริคนี้นะครับผมให้ท่านผู้ชมนะครับมาที่แท่นกระโดดตรงเกาะสวรรค์ใหม่นั่นเองนะครับผมตรงนี้เลยนะ โอ้โหยิงไม่เข้าหัวจะดาวแล้ว โอเคก็สำหรับทริคแรกของเรานั่นเองนะครับก็ให้เราเนี่ยกระโดดขึ้นมาบนนี้จากนั้นก็กะระยะประมาณผมเลยนะครับ ครับจากนั้นก็กดกระโดดไปเลย ฟึบแล้วก็จะตกประมาณนี้นะครับผมบนหลังคาพอดีเลยนะซึ่งเราก็สามารถมาซุ่มยิงคนต่อได้นั่นเองนะครับเฮ้ยผมเจอคนว่ะเราไม่จำเป็นต้องทำขึ้นมาซุ่มยิงอย่างเดียวก็ได้นะครับสามารถทำเพื่อมาชาร์จบ้านฟ้าขาวหลังนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะเพื่อแบบว่าเราไม่สามารถแบบขึ้นชาร์จทางบันไดได้อะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถใช้ทริคนี้เพื่อขึ้นมาชาร์จเขาได้นั่นเองนะครับผม อ้อมมาเล่นฝั่งนี้ก็ได้นะครับเขาน่าจะวิ่งไปหลังต้นไม้แล้วหรือเปล่าอันนี้คือถ้าเราเล่นข้างหน้าเนี่ยเราก็ระวังหลังด้วยนะงั้นเดี๋ยวเราตายนะครับ เรียบร้อยโคตรเฟี้ยวคือถ้าสมมุติเราไม่สามารถแบบขึ้นชาร์จบ้านหลังนี้ได้นะเราก็สามารถทำทริคนี้นะครับผมแล้วก็ลงมาชาร์จเขาได้นั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้ สามารถลองนำไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับผมทุกคนครับแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับที่อันนี้ผมเคยทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปแล้วนะก็คือมันจะสามารถวางกับระเบิดตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ เห็นไหมคือเท้าเรามันจะทะลุนั่นเองนะครับคือถ้าเท้าทะลุเนี่ยมันสามารถวางพวกกับระเบิดได้นะเราก็สามารถวางกับระเบิดแล้วก็มาเล่นข้างในฝั่งนี้ได้เลยนะครับประมาณนี้สมมุติคนเขาวิ่งเข้ามาชาร์จเราเนี่ยเขาก็จะดาวนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะสามารถนำไปประยุกต์ใช้กันได้เลยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผมผู้ชมก็สำหรับทริคที่2ของเรานั่นเองนะครับสำหรับทริคที่2เนี่ยผมมองว่ามันจะเป็นทริคที่เอาไว้แกล้งเพื่อนนะครับผมเอาไว้ทำแบบเหมือนทำไว้แกล้งคนประมาณนั้นมากกว่านะครับไม่ค่อยมีอะไรหรอกประมาณนี้ก่อนอื่นเนี่ยให้ท่านผู้ชมนะครับหา ice wall มาอันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะหามาเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะรอทางด้านของบอลลูนนะครับผมมาตรงนี้อันนี้คือผมแบบมาดักหน้าบอลลูนเลยอ่ะคือถ้าเราไม่มีพวกรถสปอร์ตหรือว่าไม่มีรถขับเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าผมวิ่งตามไม่ทันนะครับสำหรับบอลลูนเนี่ยผมก็ไม่รู้ทำไมมันเร็วเหมือนกันนะตอนแรกนึกว่าบอลลูนมันจะช้าๆสรุปที่ไหนได้โคตรเร็วอย่างกับติด speed ในตัดในโตเดี๋ยวรอบอลลูนตกกันเลยละกันให้มันตกแล้วก็อยู่นิ่งๆนะครับจากนั้นก็วาง ice wall ทับมันนะ ครับประมาณนี้ แล้วก็วาง ice wall นี่ผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ คือต้องรอให้มันตกแล้วก็นิ่งๆนะครับเราถึงจะวางแล้วมันแบบไม่ขยับเขยื้อนนั่นเองนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมมาลองเก็บดีกว่าว่ามันจะประมาณไหน ครับเนี่ยท่านผู้ชมดูดิคือเราไม่สามารถแบบกระโดดเก็บธรรมดาได้นั่นเองนะครับคือถ้าเราเอารถมาวางแล้วก็เก็บเนี่ยจะสามารถเก็บได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเรามากระโดดเก็บเปล่าๆเนี่ยมันไม่สามารถเก็บได้นะครับโอ้โหของลอยอยู่แบบต่อหน้าต่อตาแต่ไม่สามารถเก็บได้ไปเลยที่แบบโคตรทรมานจิตใจโอเคเดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนผมมายืนตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกระโดดขึ้นเพื่อนละกันนะครับว่ามันจะสามารถเก็บได้ไหมนะ ครับนี่นะครับผมโอ้โหใช่คือถ้าแบบเรากระโดดขึ้นเพื่อนใช่ไหมครับมันก็จะสูงกว่า item นะครับก็จะสามารถเก็บได้นั่นเองนะเป็น trick ที่แบบเอาไว้ทำเกรียนเพื่อนอ่ะสมมติไม่อยากให้เพื่อนได้ของแต่เราอยากได้ก็ทำ trick นี้นะครับคุณจะได้โดนด่านะผมบอกตรง โอเคครับผมท่านผู้ชมก็สำหรับ trick ที่ 3 ของเรานั่นเองนะครับสำหรับ trick ที่3เนี่ยมันจะเป็นการโหนสลิงโดยใช้ท่าทางใหม่นั่นเองนะครับปกติท่านผู้ชมก็จะชินตากับการโหนสลิงเฮ้ยมันมีคนว่ะเฮ้ยเอาเสียง bug โอ้โหจบละนึกว่ามีคนอยู่ใกล้ๆก็ท่านผู้ชมจะชินตากับการโหนสลิงแบบท่าปกติใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันนี่ปกติมันก็จะโหนแบบนี้ใช่ไหมครับ คือท่านผู้ชมก็อาจจะชินตาโอ้โหมันใครจะมาบีบแต่วะเสียงมันก็บักมานี่เนาะก็คือท่าปกติมันก็จะโหนแบบนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากเปลี่ยนท่าใหม่บ้างเนี่ยให้เรานะครับผมไปหาทางด้านของปืน hand cannon นะครับผมหรือว่าพก bomb เล็กอะไรก็ว่ากันไปนะนี่ผมก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกันนี่นะครับก่อนอื่นก็ให้ท่านผู้ชมนะครับกดยิงปืนพกนะครับ นี่มันก็จะประมาณนี้นะครับพอยิงไปเม็ดนึงเนี่ยมันก็จะคอเอียงนะครับจากนั้นเนี่ยให้ท่านผู้ชมนะครับผมกดโหนสลิงไปเลย นี่เป็นไงปืนพกที่มือเราก็จะหายนะครับแล้วมันก็จะเอียงคอนะครับรู้สึกว่าน่าจะคอเอียงแล้วนะโอ้ยมีคนยิงนี่นะครับผมก็ประมาณนี้ผมมองว่ามันเป็นท่าใหม่ที่ค่อนข้างโอเคนะครับมันก็ไม่เชิงเป็นท่าใหม่หรอกนะครับเป็นท่าโหนสลิงใหม่อะพูดง่ายๆแต่มันก็ค่อนข้างที่จะเท่นะครับผมสามารถลองไปทำเล่นกันได้นะ โอเคครับผมท่านผู้ชมก็สำหรับ trick ที่ 4 ของเราได้เองนะครับสำหรับ trick นี้เฮ้ย ก็สำหรับ trick นี้ให้ท่านผู้ชมนะครับเอาที่เรียก AirDrop มาด้วยนั่นเองนะครับผมอ่ะจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมนะครับวิ่งมาตรงนี้เลยนะก็วงมันอยู่แถวนี้พอดีน่าจะเล่นได้นะครับสำหรับ trick นี้นั่นเองโอเคก็ก่อนอื่นให้ท่านผู้ชมนะครับตั้ง ice wall ประมาณนี้ ครับอ่ะโอเคถือว่าได้แล้วก็ให้เรานะครับกระโดดขึ้น ครับแล้วก็โยนที่เรียก AirDrop นะ ครับประมาณนี้จากนั้นก็รอให้ AirDrop ของเรานะครับผมมันลงมานะระหว่างนี้ก็ระวังข้างหลังนะครับผมหรือว่าซ้ายขวาให้ดีนะเพราะว่าไม่งั้นเราอาจจะโดนยิงก่อนได้นะครับท่านผู้ชม ฟึบเอ้ยนี่ก็ตกลงมาประมาณนี้เลยนะครับจากนั้นให้เรากระโดดขึ้นนะครับประมาณนี้เราก็จะสามารถมานั่งแคมป์ได้แล้วนะท่านผู้ชมดูดิเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเก็บของให้หมดก่อนละกันแสงมันจะได้หายนะนี่นะครับผมท่านผู้ชมก็สามารถนำมาซ่อนตัวได้เลยนะครับสำหรับที่นี้ผมมองว่าค่อนข้างที่จะเกรียนนะครับแล้วก็โกงมากๆนะเพราะรู้สึกว่ามันเนียนนะครับโอ้โหดูค่อนข้างเนียนเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองลงไปครับ นี่ คือถ้าคนวิ่งผ่านเฉยๆเนี่ยเขาไม่สังเกตแน่นอนนะครับแล้วตัวเราเนี่ยมันจะทะลุอยู่ตรงกล่องนะค่อนข้างที่จะเนียนพอสมควรนะครับสามารถลองนำไปทำหรือว่านำไปประยุกต์ใช้กันได้เลยนะครับผม ก็สำหรับทริคสุดท้ายของเราเนี่ยนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับผมไปหา ice wall จำนวน1ลูกนะครับผมแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาทำที่โหมดเกาะสวรรค์ใหม่นั่นเองนะครับคือโหมดเกาะสวรรค์เก่าไม่น่าจะทำได้นะครับก่อนอื่นเนี่ยให้ท่านผู้ชมนะครับผมวิ่งขึ้นมาบนนี้เลยนะมันจะอยู่กับข้างๆที่ชุบนั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถทำเพื่อซุ่มยิงคนได้นั่นเองนะครับเผื่อใครที่แบบว่ามาชุบอะไรเงี้ยเราก็จะสามารถยิงเขาได้นั่นเองนะครับผมโอเคถ้าจะทำก็ระวังนิดนึงนะครับเพราะรู้สึกว่ามันก็เป็นที่ค่อนข้างโล่งนะโอเคก่อนอื่นเนี่ยนะครับผมให้ท่านผู้ชมมาตั้งตรงนี้นะอย่าตั้งสูงนะครับเดี๋ยวเราจะไม่สามารถกระโดดขึ้นได้นะ แบบประมาณนี้จากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมนะครับกระโดดขึ้นตรงนี้แล้วก็โดดขึ้นตรงนี้ ฟึบจากนั้นก็กระโดดเฮิบ ประมาณนี้เราก็จะสามารถขึ้นมาซุ่มยิงคนได้แล้วนั่นเองนะครับอันนี้เลือกเลยนะครับว่าจะซุ่มยิงทางด้านของฝั่งพีคนะครับผมหรือว่าจะเอาไว้ดักคนที่ขึ้นเนินมานั่นเองนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับถ้าจะทำก็ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ค่อนข้างโล่งนะเราจะไม่มีอะไรกำบังเลยนั่นเองนะครับคือถ้าเรามีโคโน่เนี่ยก็จะโล่งใจไปได้นิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเราไม่มีโคโน่เนี่ยเราก็ควรที่จะตั้ง ice wall ไวๆนะครับผมประมาณนั้นนะเพราะว่าไม่งั้นเราอาจจะโดนยิงตายแบบฟรีๆได้นั่นเองนะครับผม
For mistakes that I have made.
I just gotta flow. Don't you try to catch me. Please just don't think less of me. 'Cause my heart's broke. How this gets so messy. Why life so depressing?
เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่าครับถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับบุยบุย
Ooh, oh.